จังหวัดลพบุรีร่วมประชุมหารือแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรในจังหวัดลพบุรีกรณีได้รับผลกระทบจากปัญหาลิงล้นเมือง นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรจังหวัดลพบุรีกรณีได้รับผลกระทบจากปัญหาลิงล้นเมืองที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีโดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนเข้าร่วมประชุมทั้งนี้สืบเนื่องจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าตัวแทนประชาชนชาวเมืองลพบุรีได้ยื่นหนังสือกราบเรียนนายกรัฐมนตรีเมื่อคราวที่เดินทางไปปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดสระบุรีและจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศขอให้พิจารณาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรจังหวัดลพบุรีกรณีได้รับผลกระทบจากปัญหาลิงล้นเมืองโดยผู้ร้องเรียนแจ้งว่าปัจจุบันลิงมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่า 8,000 ตัวส่งผลกระทบเกาะต่อการดำรงชีวิตระบบเศรษฐกิจระบบสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของประชาชนในพื้นที่โดยได้มีการขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาดำเนินการตามอำนาจและหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องขอให้เคลื่อนย้ายลิงไปอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยกรมธนารักษ์และเทศบาลเมืองลพบุรีปรับลดอัตราค่าเช่าที่ดินอาคารในเขตเมืองลพบุรีรวมถึงค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกี่ยวข้องให้แก่ผู้เช่าเนื่องจากได้รับผลกระทบจากปัญหาลิงล้นเมืองทำให้ไม่สามารถอยู่อาศัยหรือประกอบกิจการได้มาเป็นระยะเวลานาน